ครับผม สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ สิบ เดือนกุมภาพันธ์นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ อยู่กับฟาร์ม Boy and Newton ครับ อยู่บ้านนาตำบลม่วงนาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เป็นฟาร์มสุกรน้อยๆนะครับ เล้าสุกรน้อยๆครับมื้อนี้ครับจะ มาเฮ็ดคลิปนะครับ แม่สุกรกำลังจะคลอดลูกนะครับ จะมาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ว่าอาการ สำหรับเกษตรกรนะครับ ผู้เลี้ยงใหม่นะครับ ที่เลี้ยงแม่พันธุ์ไว้นะครับบ่ฮู้ว่าแม่สุกรใกล้จะคลอดมีอาการเป็นจังไดนะครับ มื้อคลอดจะมีอาการเป็นจังไดครับ มื้อนี้ครับเป็นโอกาสดีครับ หลังเลิกงานมานะครับ แม่สุกรผมนะครับ ซึ่งเป็นแม่สาวนะครับกำลังจะคลอดพอดีก็เลยจะเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งในมื้อนี้ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ ครับนี่ก็เป็นแม่สุกรที่กำลังจะคลอดนะครับ ในมื้อนี้ครับ เป็นแม่สุกรสาวครับ อุ้มท้องครั้งแรกครับ มื้อนี้ครับมีอาการนะครับ มีอาการนะครับ ใกล้จะคลอดนะครับ ลักษณะ สังเกตเบิ่งง่ายๆครับ สุกรที่ใกล้จะคลอดว่าแม่สาวแม่นางก็ตามแต่นะครับหนึ่งเลยครับ ให้เบิ่งที่อวัยวะเพศนะครับ จะแดงบวมนะครับ แล้วก็ ลักษณะก็สิใหญ่เป็นพิเศษจักหน่อยนะครับ ก็ปกตินะครับ นะครับ อันที่สองครับ นี่ครับเบื้องพื้นครับ จะจะมีน้ำเมือกนะครับ น้ำเริ่มเดินนะครับออกมานะครับ อ่าอันนี้เป็นอาการเบื้องต้นนะครับคันใกล้จะคลอดอีหลีนะครับ ตรงอวัยวะเพศของเขาก็จะมีเลือดนะครับ เลือดไหลออกมาเรื่อยๆนะครับ นะครับ นอกจากนั้นครับ นอกจากมีน้ำเมือกมี เลือดไหลออกมานะครับก็พฤติกรรมนะครับ พฤติกรรมนะครับจะให้เบิ้งนะครับว่า แม่สุกรของเขานะครับ มีอาการ กระวนกระวายบอนะครับและเช่น ลุกบ่อยนั่งบ่อยนะครับ เที่ยวลุกเที่ยวนั่งอยู่เรื่อยๆนะครับ มีอาการหายใจที่ แห้งกว่าปกตินะครับ นะอันนี้ก็เป็นลักษณะของ แม่สุกรกำลังเจ็บท้องปั้นท้องจะคลอดนั่นเองนะครับ อาการถัดมาครับ ให้เบิ่งนะครับ คันเฮาอยากรู้ว่านะครับ แม่สุกรเฮาใกล้คลอดไปนะครับ ให้บีบเบิ่งน้ำนมครับนี่ครับ ให้บีบเบิ่งหัวนมเด้อนี่เบิ่งครับนี่ครับคันสุกรใกล้จะคลอดครับบีบเบิ่งหัวนมจะมีน้ำนมไหลออกมาเด้อครับเด้อ นะครับนี่ครับเห็นบ่ครับนี่ครับ นี่ฮะ แสดงว่า แม่สุกรแม่นี่ จะคลอดแล้วนะครับน้ำนมเริ่มไหลออกมาแล้วนะครับเป็นน้ำนมหัวนมนะครับ ถัดมาครับ คันเขาจะคลอดอีหลีนะครับ ลูกสิออกมาอีหลีนะครับ อ่านอกจากเลือดที่ไหลออกมาแล้วนะครับก็จะมี ขี้น้อยนะครับ ในที่นี้ขี้น้อยตรงนี้คือเป็น อ่า เขาเรียกคือหยังอ่ะขี้น้อยจากลำไส้ของ ลูกลูกสุกรโตที่จะกำลังจะคลอดออกมานะครับมันก็จะไหลออกมาก่อนนะครับปนกับเลือดออกมานะครับ นี่นะครับ เมื่อนี้นะครับมีน้ำนมเดินตั้งแต่เที่ยงมานะครับก็คาดว่า ก็ประมาณสักสองสามทุ่มก็จะคลอดนะครับ ก็กว่าจะเสร็จก็จะราวๆเที่ยงคืนหรือตีสองบ่เกินนี้นะครับ รอรุ่นครับมื้อนี้ จะได้จักตัวนะครับสุกรแม่สาวนะครับ สุกรแม่สาวแม่ใหม่นะครับ บ่รู้ว่าสิเป็นยังไงแต่ก็คิดว่าน่าจะมันอยู่นะครับเนาะ ฝากไว้ครับคลิปนี้ครับ วิธีสังเกตแม่สุกรที่จะใกล้จะคลอดนะครับแล้วก็มือจะคลอดมันจะมีอาการจังใดนะครับ ทั้งตัวของแม่เขาจะเป็นยังไงนะครับลักษณะนะครับให้เบิ้งนะครับเนาะ ให้เบิ้งลักษณะนะครับงามครับแม่สุกรแม่นี่ นะครับ เป็นแม่พันธุ์นะครับสองสายนะครับ เรื่องบรรยากาศคอกครับผม ถัดไปก็เป็นแม่พันธุ์ให้กันครับก็จะออกไล่เลี่ยกันไปนะครับภายในเดือนกุมภาพันธ์มีนาเนี่ยครับ สามแม่เลี้ยงกันอยู่นี่ครับ สนใจครับอยากจะได้ลูกสุกรไปเลี้ยงไปเบิ้งนะครับโทรมาได้ครับเบอร์ศูนย์ เก้า หนึ่งครับศูนย์ หก หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด สามครับอยู่กับฟาร์ม Boy and Newton ครับบ้านนาตำบลเมืองนาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ